ออกแล้วสตรอเบอรี่ดอกแรกของเราอย่าอย่าอย่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราแบ่งไหลมา นี่เราแบ่งไหลมาเรายังไม่ได้ตัดเลยนะคะเนี่ย ไหลเขาต่อมาจากต้นนี้เห็นไหมคะสายยาวๆ เนาะ แล้วดูเขาออกอีกสิคะเนี่ย ออกอีก3ไหลเห็นไหมคะ3ไหลเลยนะคะ1เนี่ยนะหาดำๆนี่1ไหล แล้วนี่อีก2ไหล แต่เรายังไม่ได้แยกนะเรายังไม่ได้แยกเนี่ยค่ะ เนี่ย ลักษณะนี้นี่คือลงดินได้ละเดี๋ยวเราจะลงกระถาง แล้วเราก็ได้เลยได้นี่ขนาดนี้นี่คือลงได้แล้วค่ะนี่เดี๋ยว อึ๊บอึ๊บเห็นไหม เนี่ยคือลงได้แล้ว ยิ่งกว่าลงได้เลยแบบนี้เราก็จะได้ ต้นสตรอเบอรี่เพิ่มอีก3ต้นนะคะ อันนี้คือเรายกมาตรงนี้เพื่อเตรียมจะแยกเรามีตรงนู้นอีกนิดหน่อยเราซื้อมาทดลองค่ะว่าจะได้ผลไหมแต่เขาติดดอกแล้วเราก็เลยโอเค ก็จริงๆแล้วเขาไม่ควรจะติดดอกนะคะเพราะว่านี่เขาเชื่อมกันหมดเลยเนี่ย อ๋อไม่ได้เชื่อมอันนี้ไม่ได้เชื่อม เพราะว่าเรากะจะเอาไหลเราเลยไม่ไว้ลูกอะค่ะ เนาะ
เฮ้ยเรามีสตรอเบอรี่ เรามีสตรอเบอรี่เฮ้ย ทำได้ทำเพื่อ น้อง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 มาแต่เช้าแล้วน้องเลอะมาด้วยไอ้ยายาสวัสดีค่ะสวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีครับไม่ใช่ดิขอมือดิเงา
เริ่มแรกเราก็มาทำเข็มหมุดกันก่อนนะคะเพื่อที่จะปักไหลนะคะเราก็ใช้ก้านมะพร้าวหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่อยู่ข้างๆตัวเรานั่นแหละเราก็มาพับครึ่งอย่างนี้นะคะ นี่เพราะว่าเราจะเอาไว้กดลงไปบนดินค่ะตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ ปึ๊ด กดลงไปเลยค่ะเบาๆปึ๊ดอยู่แล้วค่ะแค่นี้แป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว อีกไหลหนึ่งเราก็มาทำเหมือนกันนะคะ หักเข็มกัดและเสียบลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเสียบลงไปเบาๆ เขาก็จะติดอยู่กับดินนะคะและเดี๋ยวเขาก็จะแตกรากงอกออกมาจ้ะ แป๊บเดียวเองเห็นไหมคะเราก็จะได้ต้นสตรอเบอรี่ใหม่ในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว ส่วนกิ่งนี้นะคะ ยอดนี้เราเอาไว้ก่อน ให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึง แตกใบออกมาอีกหน่อยแล้วเราค่อยเอามา
เรียบร้อยค่ะ
ชำลงดินค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวถ้าออกลูกแล้ว เราจะมาอัปเดตให้ดูกันจ้ะว่าอยุธยาภาคกลางของเราจะปลูกสตรอเบอรี่ได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ จบแล้วจ้า